สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ซึ่งแม่เหล็กไฟฟ้านี้มีหลายหัวข้อที่สำคัญสำคัญนะครับ เราค่อยไล่เรียงลำดับกันไปสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแม่เหล็กนะครับ ซึ่งครูจะไปอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากว่านักเรียนนั้นมีพื้นฐานในการเรียนแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับ อ่า นะครับ นักเรียนดูนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงแม่เหล็ก เราจะพูดถึงแม่เหล็ก แล้วก็สนามแม่เหล็กนะครับ จากรูปนะครับ เราจะเห็นว่าผงเหล็กถูกแรงแม่เหล็กกระทำนะครับ ปกติผงเหล็กจะกระจายตัวไปทั่วแผ่นกระดาษแต่พอถูกแรงแม่เหล็กกระทำผงเหล็กจึงมีการจัดเรียงตัวกันเป็นเส้นเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะครับ เมื่อเราวาดรูปเราจะเห็นว่า เส้นแรงที่เราเห็นเส้นที่เราเห็นเนี่ยเส้นที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้นะครับ คือเส้นที่เกิดจากแรงของแม่เหล็กกระทำต่อผงเหล็กนะครับ ซึ่งในรูปนี้แสดงให้นักเรียนเห็นว่าทุกๆทุกๆจุดที่ภาพที่ถ่ายมาเนี่ยนะครับ แม่เหล็กส่งแรงกระทำทำให้ผงเหล็กนั้นมีการจัดเรียงตัวเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น นั่นคือผงเหล็กถูกแรงแม่เหล็กกระทำจนมีการเรียงตัวกันตามรูปนี้นะครับ บริเวณที่แม่เหล็กส่งแรงไปกระทำผงเหล็กจนทำให้เกิดริ้วเส้นอย่างเงี้ยเราเรียกบริเวณนี้ว่าบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วการที่ผงเหล็กเรียงตัวอย่างเงี้ยเราเรียกการเรียงตัวอย่างเงี้ยเป็นเส้นอย่างนี้ว่าเป็นเส้นแรงแม่เหล็กโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้ให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจก็คือมีคำว่าเส้นแรงแม่เหล็กแล้วก็สนามแม่เหล็กนะครับโอเคตามนิยามนะครับ ตามนิยามบริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็ก เราเรียกบริเวณนั้นว่าเป็นบริเวณสนามแม่เหล็กนะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไป รูปที่สองนะครับ สืบเนื่องมาจากว่าคำว่าแรงนะครับเมื่อกี้เรามีคำว่าแรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กนะครับแต่รูปข้างบนนั้นยังไม่มีทิศทางนะครับเนื่องจากว่าแรง ตามนิยามของนิวตันนั้นแรง จะต้องประกอบไปด้วย ขนาด และ ทิศทาง และทิศทางนะครับ แต่นักเรียนที่ทราบไปจาก ภาพแรกเมื่อกี้ภาพชุดแรกเมื่อกี้ว่ามันมีขนาดของแรง จาก แม่เหล็กกระทำกับผงเหล็กนะครับทีนี้เราจะมากำหนดทิศทางกัน ตามรูปเราจะเอาเข็มทิศมาวาง ตามเส้นแรงแม่เหล็กนะครับวางตามเส้นแรงแม่เหล็กวางแต่ละจุดแต่ละจุดจะเห็นว่าทุกๆจุดนั้นนะครับ ทุกๆจุดนั้นเข็มทิศจะวางตัวเป็นเส้นโค้งพุ่งออกจาก ขั้วเหนือไปหาขั้วใต้นะครับเป็นวงเหมือนกับที่ ผงเหล็กวางตัวทุกประการนะครับ โดยทิศทางที่เราค้นพบพบว่า ขั้วเหนือ ทิศเหนือของ เข็มทิศนั้นจะชี้ออกจากขั้วเหนือของแท่งแม่เหล็กแล้วก็มุ่งไปหาขั้วใต้เพราะฉะนั้นจาก การทดลองนี้เราจึงกำหนดว่านะครับ แม่เหล็กนั้น เส้นแรงแม่เหล็กนั้นนะครับมีทิศ ออกจากขั้วเหนือ เข้าสู่ขั้วใต้เสมอนะครับ ผ่านไปนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีถัดไปถ้าเรามี แม่เหล็กสองตัวล่ะนะครับ ถ้ามีแม่เหล็กสองตัวล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้ามีแม่เหล็กสองตัวจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีแม่เหล็กสองตัว เราสังเกตที่ผงเหล็กก่อนนะครับเราจะเห็นว่าถ้าดูแม่เหล็ก แค่แท่งเดียวมันก็จะผงเหล็กก็จะกระจายตัวเหมือนสองรูปที่ผ่านมาแต่เรามาสังเกตดูระหว่างแท่งแม่เหล็กสองแท่งนี้ซึ่งแม่เหล็ก แท่งแรกหันขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้ของแท่งที่สองนะครับในระหว่างนี้เราจะเห็นว่าเส้นแรงแม่เหล็กนั้นมีการเรียงตัวเป็นเส้นระหว่างแท่งได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้จึงมีเส้นแรงแม่เหล็กและก็มีทิศออกจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้ของอีกแท่งหนึ่งนะครับ เป็นไปตามคอนเซปต์ที่บอกว่าทิศของ สนามของแรงแม่เหล็กนั้นมีทิศออกจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้ในแท่งเดียวกันก็ออกจากเหนือไปใต้ในระหว่างแท่งก็ออกจากเหนือไปใต้เสมอนะครับตามนี้นะครับ และบริเวณนี้มีเส้นแรงแม่เหล็กทุกๆจุดเนี่ยมีเส้นแรงแม่เหล็กเรียกบริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็กนี้ว่าเป็นสนามแม่เหล็กนะครับ ถัดไปครับ ถัดไปนะครับ ในรูปถัดไปนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเอาแม่เหล็กสองแท่งเหมือนเดิมแต่เราหันขั้วเดียวกันเข้าหากันนะครับตามรูปเราหันขั้วเหนือของแม่เหล็กแท่งที่หนึ่งไปหาขั้วเหนือของแม่เหล็กของแท่งที่สองเราจะเห็นว่าตรงบริเวณนี้มันจะว่างนะครับนักเรียน มันจะว่าง ทั้งทั้งหมดเนี่ยล้อมรอบด้วยสนามแม่เหล็ก แต่ในสนามแม่เหล็กนี้มีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้อยู่นะครับถ้าเราวาดรูปเพื่อให้ดูชัดเจนก็จะเห็นว่าตรงนี้ไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กเลยก็คือไม่มีผงเหล็กกระจายตัวอยู่เลยบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้มีชื่อว่าจุดสะเทินถ้าให้นิยามก็คือจุดสะเทินก็คือบริเวณในสนามแม่เหล็กนะ แต่บริเวณนี้ ถึงจะอยู่ในสนามแม่เหล็กแต่มีสนามแม่เหล็กเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้ ถ้าสนามแม่เหล็กเป็นศูนย์ก็ย่อมไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งเส้นแรงแม่เหล็กและสนามแม่เหล็กจะเป็นเหตุผลซึ่งกันและกันอันหนึ่งเป็นเหตุอันหนึ่งเป็นผลถ้ามีเส้นแรงแม่เหล็กบริเวณนั้นก็จะมีสนาม ถ้าไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กบริเวณนั้นก็ไม่มีสนามแต่กรณีนี้มันผิดเพี้ยนไปก็คือว่า ในภายในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กล้อมรอบนั้นควรจะมีเส้นแรงแม่เหล็กแต่บริเวณนี้ไม่มีเนื่องจากว่าขั้วเหนือกับขั้วเหนือของแม่เหล็กนั้น หันเข้าหากันเกิดการหักล้างกันของแรงแม่เหล็กจนบริเวณนี้ มีไม่มีเส้นแรงแม่เหล็กผ่านและทำให้เกิดผลก็คือจุดนี้ มีสนามแม่เหล็กเป็นศูนย์นะครับ เมื่อกี้ครูพูดว่า สนามแม่เหล็กเป็นศูนย์นะครับสนามแม่เหล็กเป็นศูนย์ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสนามแม่เหล็กนะครับ มีสนามแม่เหล็กแต่มันถูกหักล้างกันจนเหลือศูนย์นะครับ ต่อไปครับ ในรูปนี้นะครับ <coughs> ในรูปนี้ เราจะให้ดูว่า บริเวณของขั้ว ระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้ของแท่งแม่เหล็กนะครับเราจะเห็นว่าขั้วสองขั้วนี้นะครับ มันจะ ทำให้ผงเหล็กเนี่ย กระจุกตัวมากกว่าบริเวณอื่นจริงๆแล้วบริเวณอื่นมันก็มีนะครับมีมีผงตะไบเหล็กแต่ว่า ความเข้มข้นมันน้อยกว่านะครับบริเวณนี้ผงตะไบเหล็ก จะกระจุกตัวเยอะกว่าเพราะฉะนั้นบริเวณที่ ผงตะไบเหล็กมันกระจุกตัวเยอะมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าบริเวณนี้ย่อมมีเส้นแรงของแม่เหล็กเยอะในบริเวณที่มีเส้นแรงแม่เหล็กเยอะเราเรียกบริเวณนี้ว่าความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กก็ต้องเยอะไปด้วยนะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่า เส้นแรงแม่เหล็กหรือว่าผงตะไบเหล็กตัวนี้มันชี้ออกทุกทิศทุกทางเป็นลักษณะของสามมิตินะครับซึ่งรูปที่เราวาดนั้นได้เพียงแค่สองมิติเพราะฉะนั้นให้นักเรียนได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันชี้ออกมาทิ่มตาเราด้วยตรงเนี้ยชี้ออกมาหา หาหาหน้าเราอีกด้านหนึ่งก็ชี้ออกไปทะลุกระดาษไปด้านหลังก็คือมันเป็นสามมิตินะครับนักเรียน โอเคเพราะฉะนั้นเราสรุปจากภาพนี้ว่าบริเวณขั้วแม่เหล็กทั้งสองนั้นนะครับจะมีความหนาแน่นของเส้นแรงแม่เหล็กมากกว่าบริเวณที่อยู่ นอกเหนือจากขั้วนะครับบริเวณด้านข้างนี้ไปนะครับ เรามาดูว่าคำว่าความหนาแน่น ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะ เราจะใช้สัญลักษณ์อะไรนะครับเพื่อที่ที่จะนำไปสู่การคำนวณนะครับ ถัดไปครับ นักเรียนดูรูปนี้นะครับ ในรูปนี้นะครับ ก็เป็นแม่เหล็กขั้วเหนือและขั้วใต้เหมือนเดิมขั้วเหนือ ขั้วใต้ตัว S นะครับตรงนี้นะครับ ทีนี้ครูจะลองเอากระดาษแผ่นสีเขียวๆแผ่นนี้เอามาวางนะครับเอากระดาษแผ่นเขียวนี้มาวางไว้ตรงนี้นะครับในกระดาษแผ่นเขียวที่มาวางเนี่ยนะครับกระดาษแผ่นนี้ มาวางมาวางที่จุดนี้จะเห็นว่ามีเส้นแรงแม่เหล็ก พุ่งผ่านกระดาษแผ่นนี้อยู่ สามเส้นนะครับ สามเส้นจำนวนเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งผ่านกระดาษแผ่นสีเขียวตัวนี้ เราเรียกว่าฟลักซ์แม่เหล็กซึ่งแทนด้วยตัวนี้นะครับตัวคล้ายๆเซตว่างนะครับ บริเวณ แผ่นสีเขียวตัวนี้คือพื้นที่นะครับ สีเขียวตัวนี้เราแทนด้วยพื้นที่ ส่วนหัวลูกศรตัวนี้ก็คือเส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งผ่านพื้นที่ตัวนี้นะครับ ถ้าเราสนใจเฉพาะ เส้นแรงแม่เหล็กที่พุ่งผ่านพื้นที่ตัวนี้เนี่ยบริเวณพื้นที่นี้เท่านั้นเนี่ยนะครับเส้นแรงที่พุ่งผ่านตัวนี้เราเรียกมันว่าฟลักซ์แม่เหล็กนะครับจะมีความสำคัญยังไงเราค่อยดูต่อไปนะครับ เอา จะดีอยู่แล้วเชียว โอ บี เอส Studio กำลังจะดีอยู่แล้วเชียว มาเกิดปัญหาจนได้